อ้าวเสียเวียครับลุงโจเชียลนักการเกษตรของเกษตรอินทรีย์ ของสามี หมู่ที่7ตำบลดูทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครการถ่ายทอด ก็ให้ดูสวนเกษตรอินทรีย์ของยายอะไรนะยาย
ยายสุ
สวนยายอะไร
ยายแก้วสวนอะไร
สวนเกษตรสวนคุณยายนี่แหละ
สวนคุณยายเกษตรอิ่นทรีย์
นี น้อยนา มะละกอมึงกำลังลงมือ ถ้าจะได้ผลก็ยังดอกกระเจียว กิโลละ300พึ่งลงแล้วก็ขึ้นไปนิดนึง แล้ว อุโมงค์บวบ ถั่ว ข้าวโพดหวาน อันนี้เป็น อะไรวะเดี๋ยวมา
มะขามป้อม
มะขามป้อมพันใหญ่ กิโลละ300นี่ขามป้อมพันใหญ่ น้อยนานี่ก็เป็นน้อยนาหนัง โอ้นี่มันแก้ว กบบุ้งหัวละพาหอม กำลัง อ้าวมันเดินมาบอกกบโอ้นี่มันมะเขือ แต่เสียงไม่ลืมได้ไปดูเลยเด้อเดี๋ยวจะไป โอ้นี่พริก นี่อุโมงค์บวบ เดี๋ยวเวลามันเป็นลูกมันจะหย่อนมีแต่หน่วยกระจายลง นี่ที่ลง2,000ได้นั่นพยายามซื้อมาแล้วจะให้ ลงอีก
เดี๋ยวจะ10,000นี่กวักใช่ไหม
นี่กบ นี่กบ
นี่
ลูออส
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละบาทตัวละบาทซื้อมา
เรือละบาท
ไม่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
2,000
2,000 ตัว
2,000 ตัว
ตัวละบาท
ตัวละบาท
ตัวละบาทซื้อมา
นี่บ่อเล็กไปหรือเปล่านี่
ต
หรือตามมาตร
ใน
ามคำนวณตามมาตรฐานเขาขนาดนี้เขาหมด
ฐาน
3,000 แต่เราลงแค่ 2,000 เราจะลงอีกหนึ่งบ่อ
อ๋อเราขยายบ่อ
จะเพิ่มจะขยาย
นี่ทุเรียนเอามาปลูกแล้ว มันตายก็เลยมาศึกษาการปลูกใหม่นี่เพิ่งมาต้นนี้700 บาท เอามาลง
ต้นละ700
นี่ต้นละ700 บาท มาทำโนนแล้วก็มีหินมีแกลบมีอะไรบ้าง แล้วลงไปให้ถูกมาตรฐานของการปลูกของทุเรียนภาคอีสาน นี่พยุง
มีไผ่หวาน
ที่ราคาแพงที่สุด ในประเทศไทยในโลกอีกต่างหากนี่พยุง
ไผ่หวาน
โอ้อันนี้ไผ่หวานไผ่หวานไผ่หวานอันนี้ไผ่หวานไผ่สามฤดู กินทั้งป
อันนั้นหวานไหมน่ะ
ี หวานหวานเหมือนกันขยายพันธุ์
อ่ะอ่ะ อ่ะ อันนู้นไผ่ต้น
อันนั้น
ไผ่ร้อยหน่อจ้ะ
โอ้ไม่ลวกไม่ลวกไม่ลวก
อ๋อผ่านไปแล้วเนาะเพิ่งจะลงใช่ไหม
ไม่ลวกไม่ลวกเพิ่งลง อันนี้ลงตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อ อืม
แต่ว่าลงหลายเดี๋ยวมึงมันตายลากออกปุ่นมันเหลือซ้ำนะ
ไอเนี่ย
อันนี้ไผ่ลวก
อ๋อไข่ลวก
ไม้ป้องยาวก็มีไผ่ลวกก็มี มัน30 กว่า กอ ที่ล้อมไปเนี่ยที่ล้อมไปโอ้มัน30 กว่ากอ
อ๋อรอบ
แม่นนี่ย่ำนั้นมันจะไปหาสับหน่อไม้ กินอ่อนดิลูกอ่อนลงยกมือแล้วลูกอ่อนนี่ 2,000 ตัว 2,000 ตัว กบนี่ไหมลงยกมือแล้ว โอ้ย2-3 อาทิตย์นี่ เพิ่งลง
3 อาทิตย์
สองโอ้ยเพราะว่า 2 อาทิตย์อาทิตย์กว่า
เดี๋ยวมันอ้างกันเด้อ เอาผ้า ใส่ เป็นหลุม
แม่น
เอาผ้า
ผ่าปกติ
นี่ก็ปลูกข้าวไว้ด้วย
เขาซื้อมาจากตลาดเนี่ย
ปลูกข้าวปลูกหญ้า เพราะว่าถ้ามันโตขึ้นก็
แค่นั้นผ่าปกติตลาดเราธรรมดา
จะได้ให้มันไปอยู่
อาหารก็ไปว่าง ลอยไปว่างอะไร อาหารไม่บอกแม่น
นี่แหละอาหารนะ
ไม่รู้ดอกกระเจียวกัน ตามคนตายเลยมันวิ่ง ไปมองมันเทียบกัน หาเนี่ยมือแรง
อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ นี่เราก็ปลูกไว้มีหลายแถวมากเลย มันจะสลับกันไว้มีในถั่ว ฝั่งนู้นจะเป็นข้าวโพดแล้วก็
โอ้ยการเรียกว่าเว้ยบ่เป็นนักเสนา
ดอกกระเจียว
สี่พันมา
ฝั่งนี้ก็จะปลูกก่อนเพื่อนนะคะ มันก็เลยเลื้อยขึ้นมาเยอะกว่าฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นก็ ปลูกทีหลัง นี่เป็นแถว แถวไปอันนี้ก็จะโตเร็วกว่า อันนี้ก็เป็นข้าวโพด นะคะ วันนี้นะคะมี ญาติ มาชมสวน ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้สู่ช่องสวนคุณยายเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ เพราะว่าในอนาคตนะคะ เราก็จะมีการทำคลิปที่ปลูกมากกว่านี้อยู่ เราก็จะวางแผนว่าเราจะมีปลูกพืชผักที่หลากหลายมากกว่านี้อยู่นะคะ
เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย